สวัสดีนะครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในงานเปิดตัว All New Isuzu Mu X เป็น Mu X ใหม่นะจะให้ดูบรรยากาศในงาน ตอนนี้ก็ได้เปิดผ้าคลุมรถเรียบร้อยแล้ว ป้ายหน้างานนะครับ All New Isuzu Mu X ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา ตอนนี้คนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ดูรถตัวใหม่กัน อันนี้จะเป็นรีวิวแบบง่ายๆก่อนนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูด้านหน้ากันก่อน นี่คือโฉมหน้า ตัว All New ด้านหน้านี่ก็คือไม่เหมือนเลยนะครับ กับตัว All New D-Max สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Mu X Ultimate นะครับ ก็คือเป็นรุ่นพิเศษ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้อีกที ขนาดล้อมาล้อใหญ่มาเลยนะครับ ขนาดล้อ 20 นิ้ว ยาง Bridgestone ถ้าดูไม่ผิด ตัวนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดนี่นะครับ ก็คือจะมี เห็นไหมครับจุดๆ เป็นเซ็นเซอร์หน้า อันนี้ก็เป็นไฟหน้าเป็นตัว Bi LED เหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมครับ Isuzu LED Lighting นะและนี่ก็คือแบบเหมือนรูปที่หลุดออกมาก่อนเลย กระจังหน้าตัวใหญ่มาก ไฟตัดหมอกย้ายมาอยู่ด้านล่างสุดนี่เลยนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED ไล่เรียงไปอันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นสายนี่ครับ ตัวนี้ที่ Isuzu บอกว่าออกแบบมาใหม่ เป็นเส้นเพิ่มความคมความเข้มขึ้นมา ด้านล่างก็ยังมีเป็น สัญลักษณ์เหมือนเดิมกับตัว D-Max ที่เหมือนกับตัวดาบ ราคาช่วงแนะนำการขายอย่างเป็นทางการผมแจ้งไปที่หน้าเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้อีกที มือเปิดประตูนะตัวนี้ก็เป็นกุญแจแบบ Keyless Entry มีทั้งซ้ายทั้งขวามาดูภายในอันนี้คนอาจจะเยอะนิดนึง อาจจะไม่ได้ดูละเอียดมากแต่ดูให้ดูสีภายใน สี Saddle Brown มี Ambient Light ตัวนี้ Ambient Light ก็จะเป็นสี LED สีขาวนะครับ เบาะนั่งดูสวยมากเลย เบาะนั่งดูหรูเลยครับ สีก็สวย วัสดุก็เป็นกึ่งหนังแท้เหมือนเดิม ตัว Fast Charge ตัวนี้ USB เป็น Fast Charge ทั้ง 2 ช่อง แล้วก็มี ช่อง AC 220 โวลต์ ใช้กำลังไฟได้สูงสุด 150 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ตัวช่องแอร์ก็ยังเป็นหลุมช่องแอร์อยู่เหมือนเดิม หลังคาก็โปร่งกว้างสบาย ให้ดูภายใน ฝาท้ายด้านหลังก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นไงครับผม เบาะเป็นปรับพับราบไปเหมือนเดิม แต่อันนี้จะดีกว่าก็คือ ถ้าสังเกตตัวเดิมนะครับ มันจะเป็น ก็ยังมีเป็นชั้นขยักขึ้นมาสำหรับตัว All New Isuzu ตัวใหม่ปุ๊บ มันจะพับราบไปกับ พื้น เรียกว่าพื้นท้องรถไปเลยนะครับ อันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สีนี้สวยมากเลยครับ อันนี้เป็นช่วงท้ายของตัวรถ เป็นครับ เป็นเหมือนรถ SUV เป็นไงครับตัวด้านรอบรถ ให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกัน ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะครับ Ultimate
ดีไซน์แบบ
เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวตัวรถแบบว่ารีวิวเต็มๆพร้อมออปชั่นเดี๋ยวรอกันอีกนิดอันนี้เป็นแบบว่างานด่วนๆหน่อยให้ลูกค้าได้ดูกัน ราคาเริ่มต้นมาปรับเปลี่ยนไม่มากนะครับ อย่างเช่นตัว จากรุ่นแต่ก่อนเป็น 1.9 CD ปรับเปลี่ยนเป็น ชื่อรุ่นเรียกว่ารุ่น Active ราคาเพิ่มมา 10,000 บาท จากเดิม 1,99,000 ก็เป็น 1,109,000 บาท เดี๋ยวผมกำลังพยายามหาเจ้าตัวรุ่น Active เพื่อมารีวิวให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปสุด ที่โชว์ที่ผมดูเหมือนจะมีแต่เป็นตัว รุ่น ท็อปสุดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมพาเดินดูสีเรื่อยๆ ที่โชว์ด้านนอกนี้มีทั้งหมด เท่าที่เห็นมีทั้งหมด 5 หรือ 6 คันนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ไปดูเรื่อยอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินคันแรกที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ นี่แล้วก็สีพระเอก สีโปรดของผม สีแดง รถก็สวยพริตตี้ก็สวยนะครับเราสีแดงสวยมากเลยครับคันนี้ สีแดงก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม สีแดงสดมาก อันนี้จะเป็นสีพิเศษอีกสีนึงเป็นสีน้ำตาล ก็ดู จะพยายามเข้าไปดูใกล้ๆให้นะครับ พอดี ไม่อยากรบกวนคนอื่นเยอะด้วย นี่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ขาวมุกสีพระเอก ที่คนรอติดตามกันเยอะนะครับ นั่นแน่อันนี้เป็นสีขาวมุก เท่าที่ดูทุกรุ่นเป็นเกรดตัวท็อป Ultimate ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสีขาวมุก แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีดำนะครับ ดู รอบๆกันไปก่อน เดี๋ยวจะพาชมภายในกันนะครับ เป็นไง เดี๋ยวเราดูที่หน้าจอกัน อันนี้คือตัว ภายในนะครับที่ผมจะพามาดู สวยงาม เป็นเบรกไฟฟ้านะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ทักทายหาอิทได้นะครับอันนี้เดี๋ยว จัดให้เป็นเบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบ จัดการ รีวิวแบบละเอียดให้ดูอีกทีเพราะว่า detail เยอะมากแล้วก็ระบบความปลอดภัย เยอะสุด เดี๋ยวยังไงอันนี้คลิปแบบเบื้องต้นก่อนเพราะว่าผมคนเดียวเลยไม่มีทีมงานถือไปถ่ายไปพูดไปเรื่อยๆ ยังไงเดี๋ยวรีบจัดการให้นะครับสวัสดีครับ